หิวจังเลยนะ อยากกินเลือดมนุษย์ กลิ่นอะไรมันหอมหอม โอ้ นั่นมนุษย์นี่นะโอ้ยได้เวลาอาหารแล้ว โอ้ยอากาศร้อนร้อนดีนะเนี่ยสระผมมาใหม่ๆอย่างหอมโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว อะไรกันเนี่ยอุ้ยทำไมในห้องมันมียุงแบบนี้อ่ะ ไป ไม่ ทำเป็นหลบได้ด้วย จะจุกใช่ไหมงั้นเจอ แน่จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ยุงได้ดิจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บอย่าดื้อให้มันมากได้ไหม เป็นไง กาใครก็กัดไม่โดนหรอก มันก็คงเป็นวิธีนี้วิธีสุดท้ายแล้ว ดู จู เฮ้ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า เฮ้ย มันดูดเลือดฉันไปแล้ว อร่อยสดชื่นมันได้ดิเจอกันแน่ ฝากไว้ก่อนเถอะ โหเมื่อกี้ตบยุงไปแขนยังแดงไม่หายเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับเจ้ายุงกัน หลายวันก่อนนะคะพี่แป้งเนี่ยก็ได้เปิดมือถือใช่ไหมแล้วก็นั่งไล่หาแอปไปเรื่อยๆนะคะจนได้มาเจอเกมที่เกี่ยวกับยุงตั้ง3เกมด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมพวกนี้เนี่ยจะกวนจะเกรียนขนาดไหนและเพื่อนๆจะชอบเกมไหนมากกว่ากันยังไงคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่าค่ะเกมนี้มีชื่อว่า Mosquito Bite 3D ว้าว และแล้วก็ถึงเวลาแสนอร่อยดูตูดยุงเราดิมีการแบบโยกสะโพกได้ดึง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  เห็นตัวฉันแบบนี้เนี่ยมันยังไม่มีเลือดเลยสักหยดเดียวและดูนั่น แม่สาวผมบลอนทองที่ใส่เสื้อแหวกหลังโอ้โห กางเกงขาดด้วยไม่รู้ว่าขาดเองหรือว่าแฟชั่นเอาล่ะเธอกำลังดูทีวีหนุ่มหล่อเซ็กซี่อยู่ ไปเลย ขอดูหน้าของเธอหน่อยโอ้โหนอกจากจะกินเลือดแล้วกินโดนัทได้ไหมขอดูดโดนัทสักทีนึงโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุงกินโดนัทไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียวืบมา วนทีวีหนุ่มหล่อ เราจะได้เห็นหน้าสาวน้อยอย่างชัดเจนโอ้ยฉันอยากมีแฟนแบบเขาจังเลยจุดแรกที่เราจะกินเป็นจุดไหนไม่ได้นอกจาก ตรงนี้ดีกว่าโอ๊ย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 ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่เราจะเอาเป็นจุดที่มันต่ำกว่านั้นนี่ ตรงบั้นท้ายของเธอเขาว่ากันว่าจุดนี้คือจุดที่แบบว่าอร่อยที่สุดและหอม อาจวบอาจวบอาจวบโอ้โหยิ่งดูดยิ่งมีรอยแดงๆเอ้ยเหมือนเธอจะหยิบไม้ตียุงมาแล้ว นอกจากจะเป็นบั้นท้ายแล้วไข่ไก่ขอบจีสตริงนี่ก็น่ากิน ยำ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 เฮ้ย โอเค ว้าวดูสิเอวสวยๆงามๆของเธอเป็นจุดๆของการโดนยุงกัดแล้ว เราขึ้นมาด้านบนบ้านดีกว่าค่ะจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ยุงส่วนมากจะไม่ค่อยกินแต่บอกไว้เลยนะจุดหูเป็นจุดที่อร่อยเหาะสุดๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ๊ย ไม่ได้การละดูที่ลำคออีกทีนึง เดี๋ยว เมื่อกี้เจ๊แกเป็นอะไร ดูเหมือนร่างกายจะไร้แรงโน้มถ่วงโอ้โห แหกขาไปเลยสิคะ เรียบร้อยนะคะเราได้ปลดล็อกเป็นยุงหน้าม้าแตกมา ข้าพเจ้าได้แปลงร่างเป็นยุงเด็กเนิร์ดเป็นที่เรียบร้อยดูที่ปากของฉันสิแรงดูดมหาศาลนั่นมาดูกันที่เลเวล3ดีกว่าเจ๊แกยังคงเอ้ยไม่ใช่เจ๊แล้ว นี่มันสามีเจ๊ โอ้ฉันก็ชอบหนุ่มคนนี้เหมือนกันแม้ที่รักไม่แบ่งปันรอยยิ้มเลยนะ รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้นะคะจะเล่นเครื่องเกมด้วยล่ะแล้วยังไม่พอมีทิชชู่วางไว้หน้าทีวีมันหมายความว่ายังไงกันสงสัยจะเป็นหวัดละมั้งดูวิวบรรยากาศด้านนอกโอ้โหนี่มันเป็นบ้านพักตากอากาศซะด้วยไม่ใช่เวลามาพูดพร่ำทำเพลงแล้วเฮ้ยฉันอยากเปลี่ยนช่องจังเลยนะเอาล่ะอึ๊บ และแล้วเราดูที่ขนหน้าอกกันก่อนเลยดีกว่าจวบเฮ้ย ไอ้ยุงนี่มันน่ารำคาญจริงๆต่อไปจะเป็นจุดไหนไม่ได้ ปลายจมูกเอ้ยนี่แกเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ จมูกฉันเป็นรอยสิวเลยดูลูกตาได้ไหม <laughs> ดูลูกตาได้ ฉันเริ่มมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วว้ายนี่ตบไปที่ตาตัวเองโอ้โหเมียจ๋าเมียจ๋าฉันรู้สึกแย่จริงๆเลย นอกจากจะยุงกัดตาแล้วยังมีคนมาตบตาอีกตาเกือบบอดเรียบร้อยครับผม ในฐานะที่ฉันเป็นยุงเด็กเนิร์ดแห่งประเทศไทยฉันจะมาบุกที่ห้องครัวกันรู้สึกว่าห้องครัวที่นี่จะมีทั้งเตาอบขนมแก้วไวน์แล้วก็ซอสต่างๆว่าแต่เหยื่อของเราอยู่ไหนนะฮะเดะ เฮ้ยร้อนจังเลยนะร้อนมากๆเลยอะค่ะโอ้เจ๊นี่ทำอะไรเนี่ยมองอ๋อนอนตากแดดอาบแดดนั่นเองผิวสีแทนนี่แหละทำให้ฉันเซ็กซี่ที่สุดเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันได้กลิ่นเหมือนมีแมลงอ๋อใช่แล้วละวัยรุ่นแมลงที่เจ๊กำลังเจออยู่นั้นกำลังจะกัดไปที่จุดที่โอ้โหจุดจักแร้ดำฮึบ นี่ กลิ่นแรงใช้ได้โอ้ย เฮ้ยฉันจะทุบแก นอกจากเราจะกัดจุดจักแร้เรียบร้อยแล้ว ที่แก้มก็สำคัญแก้มนี่มันเป็นจุดที่นุ่มที่สุดเลยนะคะของการดูดเลือด ยังไม่พอยังไม่พอขอกัดไปที่รูจมูกเล็งรูจมูกเล็งโอ้โห ฮึบนี่ เดี๋ยวเฮ้ยตอนนี้ตัวฉันเป็นตะคริวฉันทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยไอ้ยุงบ้านี่ และสุดท้ายจะเป็นอะไรไปไม่ได้ฉันจะต้องกัดไปที่หน้าม้าแตกของเจ๊ฮึบโอ้ยโอ้โหไม่โดนหน้าม้าแตกว้ายฉันเจ็บเหลือเกินค่ะ นั่นเจ๊เจ็บหรือเจ๊เต้นบีบอยนะน่ะยังไม่เลิกเลย และด่านต่อไป ลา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 เอ๋ยไปทะเลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องกลับมาสระผมที่บ้านว้าวนี่มันแม่สาวผมสั้นสุดเซ็กซี่แถมยังใส่บิกินี่ที่ดูบางเฉียบ คราวนี้เราต้องมองก่อนทางนี้ทีไล่เอ๊ะในส้วมมีอะไรหรือเปล่านะ ขออนุญาตไปมองในส้วมนิด โอเคดูเหมือนว่าเจ๊จะยังไม่ได้ถ่ายหนักถ่ายเบา เอาละแล้วเราจะเข้าไปยังไงดีเฮ้ยตรงนี้มีกุญแจด้วยกุญแจจะสามารถปลดล็อกด่านใหม่ได้นะครับผม และจากนั้น วนมาเอ้ยบันท้าย จวบจุบจวบจุบจวบเอ้ยทำไมหลังมันดูคันๆเนี่ยฮะหมายตบยุงตบเข้าไปเลยทำไมถึงมียุงหน้าตาประหลาดประหลาดนี่เป็นยุงป่าหรือเปล่าไม่ใช่ยุงป่าจ้ะเจ๊นี่นะมันคือยุงแบบเด็กเนิร์ดโอ้ยจุดนี้คือจุดที่ฉันชอบที่สุดจุดสะดือดำจวบจวบจวบเรียบร้อยว้ารื่นค่ะ โอ้ย ออกนอกทางไปแล้ว เอาละมาดูที่ด่านสุดท้ายของเกมนี้ดีกว่า รู้สึกว่าพี่คนที่เรากัดพุงไปนะคะ เขาจะเป็นการ์ดอยู่ที่ร้านดีเจชื่อดัง โอ้โห ข้างในเนี่ยน่าจะมีซุปตาเยอะแน่ๆแล้วดูตรงหน้าพี่มีอะไรน่ะ มีกุญแจแห่งความลับอยู่ งั้นก็เจ๋งไปเลย มาครับผม ดูที่ไหนไม่ดูเราต้องดูที่โคนคิ้ว อะจุ๊บนี่ดูดคิ้ว <laughs> โอ้ขนคิ้วเป็นรายตารางเลยเอ้ยมันเริ่มเจ็บแล้วนะมันเริ่มเจ็บเอ้ยเจ็บยังไงก็จับไม่โดนหรอกนะ ขอกินแบบจัดเต็มเลยละกันตรงนี้ตรงนี้จวบจวบจวบจะทุบก็ทุบมาดิไม่กลัวเอ้ย
ตายเลย
และนี่ก็เป็นเพียงแค่เกมแรกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าไปเลย เกมต่อไปเป็นเกมที่ชื่อว่า Mosquito ค่ะรู้สึกว่าเราจะต้องขยายเผ่าพันธุ์ยุงให้มันแบบเยอะมากๆนะคะเพื่อกำจัดเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ให้ได้เลย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน จึง นี่เราต้องทำการบวก10คูณเข้าไปจากนั้นคูณ3โอ้โหกองทัพยุงกองทัพยุงเยอะมากบวก3อีกทีหนึ่งเอาละพวกเราจัดการเลยอะไรอะโอ้ my god เหี่ยวตายเลยค่ะ แวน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 เมื่อกี้ทำผลงานออกมาดีมากแต่ระวังด้วยล่ะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีสิ่งกีดขวางเยอะมากๆเฮ้ยตายแล้วพวกเราเหลือจำนวนน้อยเกินไปจะกัดมันได้ไหมที่รักจะเหมือนฉันจะโดนยุงกัดโอ้โห แต่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันมีกล้าม ฮะ skin แรกเนี่ยมันอาจจะดูแบบ basic เกินไปใช่ไหมงั้นเรามาเอาแบบไม่ธรรมดาบ้างดีกว่าค่ะทุกคนนี่ก็คือ เจ้ายุงที่นั่งอยู่ใน UFO ไม่รู้ว่ามันจะกินเลือดยังไงนะคะเนี่ยไปลองดูกัน
UFO สวัสดีชาวโลกอุ้ย พวกเราเจอไก่โลกไก่โอ้ไก่บนโลกมนุษย์กินยุงด้วยเหรอเนี่ย เผ่าพันธุ์ยุงทั้งหมด212 ตัวกัดเข้าไปที่แขนของป้า
กระร่องกองแป๊บ <laughs> มียุง UFO แล้วอย่าลืมยุงกระดาษเครื่องบินด้วยเด้อ ได้สิครับผมโอ้ยคราวนี้อุปสรรคของเรามีเยอะกว่าเดิมค่ะไม่ใช่แค่เพียงไก่นะแต่ว่ามีกบด้วย เฮ้ยบอยันบอยันอยู่แล้วลองให้กบกินโอ้โห กบกินไปแทบไม่เหลืออะไรแล้วครับผม ยังเหลือเยอะอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ย และตอนนี้ยุงจัดการเจาะเข้าไปเอ๊ะทำไมฉันดูขาดสารอาหารแปลกๆ ไม่น่าจะใช่ยุงกัดตายนะคะทุกคน แต่อาจจะเป็นเครื่องบินที่หัวแหลมเนี่ยมันเจาะแล้วเลือดกระเด็นตายหรือเปล่า เลือดไหลไม่หยุด ทาดานประดับยินดีให้บริการ แถมอีกสักอันหนึ่งละกัน เพราะว่าอันนี้นะคะเป็นด่านซูเปอร์มาร์เก็ต แถมเรายังใช้ skin ของปลาดาบอีกด้วย งั้นจัดไป มาเลยเพื่อนๆนี่บวก4แล้วก็บวก6แล้วก็บวก8โอ้โหจำนวนประชากรปลาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ และนี่มันอะไรกันเนี่ยชาวไก่มาทำการตั้งหน้าตั้งตาที่จะกินยุง แต่ว่าพวกเราเจาะเข้าไปที่เจ๊คนนี้แล้วเป็นลมค่ะ เลือดหมดตัวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ระวังระวัง นี่คือด่านการต่อสู้ของบอส ดูเหมือนว่ามนุษย์จะไม่ยอมยุงอีกต่อไปแล้ว พวกเขาลุกขึ้นมาสู้ และซื้อน้ำยาฆ่ายุง ไม่นะ พวกแกจะทำแบบนี้ไม่ได้ น่าฉันไม่กลัวหรอกนี่แน่ เฮ้ยฉีดมันเข้าไป แหมหลบเก่งนักนะโอ้ยอาจุกฉันจุกทั้งวันยังไหวอาจุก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 ยังไงยังไงยังไงแหมคิดจะแข็งขืนอย่างนั้นเหรองั้นโดดให้มันหมดตัวเฮ้ยอย่านะโอ้โหหน้าเรียวยิ่งกว่าฉีดโบท็อก <laughs> คือพอมันเหี่ยวแล้วมันตลกอะ <laughs> ไปดูเกมต่อไปกันค่ะ มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วค่ะ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนวแบบว่าให้น้องยุงเนี่ยผจญภัยนะคะ แต่ว่าเขาจะต้องดูดเลือดเพื่อเพิ่มพลังด้วย มันชื่อว่าเกมยุงน่ารำคาญ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ไปกันเลยอะตึง โอ้โหยุงหน้าจุ่มเข้าไปตรงทรายเลยเนี่ย ด้านหน้ามีเขียนว่าชายหาดงั้นก็เจ๋งไปเลยสิ ตรงนั้นเนี่ยมีทะเลก็ต้องมีสาวๆ โอ้ยแชะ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 อยากมีคนรู้ใจจะใครก็ได้ น่ารักแบบนี้บอกเลยนะว่าโสดค่ะ โอ้ยโสด ต้องการคนทาครีมกันแดดให้ไหมจ๊ะสาวน้อยอาจจะ ค่อยๆ โอ้โหไม่ทันนะคะ เราต้องเล็งให้ดีๆด้วย ให้โดนสาวสักคนนึงอะหรือไม่ก็อาจจะมีหนุ่มๆอยู่แถวนี้ก็ได้ โอ้ยมีสาวๆอีกคนนี่ไงเจอแล้ว ว้าวครีมกันแดดสีแทน ต้องทาตอนออกแดด แต่ว่าอยากให้เธอมาทาให้มากกว่า ได้สิจ๊ะน้องสาวจ้องโอ้ยไม่โดนอีกแล้วอ่ะอะไรกันเนี่ยฉันอยากจะลองทาครีมกันแดดให้ใครสักคนงั้นนี่เลยโอ้ยปักเข้าไปที่ปราสาททรายนะคะ ที่รักเซลฟี่กันหน่อยค่ะไม่เอาว่าเธอเลิกไร้สาระสักทีเถอะนะอุ๊ยอะไรอ่ะโอ้ยดูจวบจวบที่รักทำไมตัวคุณเขียวๆล่ะคะ เหมือนผมจะโดนอะไรกัดสักอย่างหนึ่งอะไรคะรอยเขียวๆบนตัวผมนี่ไงว้าโอ้โหวิญญาณออกจากร่างเลย อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันกำลังปั้นปราสาททรายอย่างสนุกสนาน ได้สิ ปั้นด้วยได้ไหมโอ้ยอย่ากัด อย่ากัดตรงนั้น เย้ และแล้วก็สามารถผ่านด่านทะเลได้แล้ว yes วันต่อมา ว้าว ดูเหมือนว่าทะเลทรายจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู ที่ไหนกันเนี่ย ขอดูแป๊บ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีเฟอร์นิเจอร์ แสดงว่านี่อาจจะเป็น โอ้ ในบ้านของใครสักคนหนึ่ง ช่วงนี้กินผัก clean clean น่ะนะ ฉันกลัวอ้วนจังเลยค่ะที่รัก ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะเธออ้วนอยู่แล้วอุ้ย แค่บั้นท้ายใหญ่ไม่ได้แปลว่าอ้วนนะยะ งั้นเดี๋ยวฉันจะดูดไขมันออกมาให้เองนะจ๊ะสาวน้อยอีฟจุ้งเอา เฮ้ยที่รักเหมือนฉันเดจาวูเลยอะทำไมเหรอคะคุณกำเริบอีกแล้วเหรอคะ ใช่ ฉันว่ามีอะไรบางอย่างเกาะที่ตัวฉันอีกแล้ว โถ่เอ้ยอยากจะกินเลือดของผู้หญิงนั่นได้เลือดผู้ชายอีกแล้ว ผ่านเข้ามาในห้องครัวมีเชฟคนหนึ่งกำลังทำสเต็กอยู่ สเต็กแต่ไม่มีเนื้อเลยแฮะสงสัยต้องเอาไปซื้อเนื้อที่ตลาดแล้วล่ะมั้งเอาละค่อยๆค่อยๆกระโดดนิดเดียวปึ๊บอ้าวข้ามเชฟไปเฉยเลยเชฟอยากกินเนื้อเชฟอยากกินเนื้อเชฟโถ่ เอ้ย ไม่เป็นไรเนื้อเชฟไม่ได้เอาตูดคนนั้นก็ได้มาอึ๊บจุ้งอุ๊ยเดี๋ยวอุ๊ยทำไมน้ำหนักลงแปลกๆเนี่ย เอ๊ะฉันว่าฉันก็กินเหมือนเดิมนะหรือว่าจะออกกำลังกายหนักกว่าเดิมโอ้เปล่านายแค่เสียเลือดเท่านั้นเองล่ะเจ้าอ้วนเวิร์กโอ้ เฮ้ยทำแก้วล้มหมดเลยยังไม่พอยังไม่พอไปกันต่อด่านต่อไปเนี่ยจะต้องสนุกมากแน่ๆเย้ เรียบร้อยนะคะผ่านด่านแล้ว วันต่อไป วันนี้เป็นเลเวลที่ 5 แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในพื้นที่เป็นพื้นไม้แล้วก็มีเสาโรมันด้วยเอ๊ะเหมือนกับเป็นบาร์ลับแห่งหนึ่งซึ่งตกแต่งมาสไตล์ modern มากๆเลยเรเข้ามาจ้ะเรเข้ามา ค็อกเทลก็มีนะคะจะเป็นน้ำอัดลมน้ำโซดาหรือว่าน้ำผลไม้ร้านเราก็มีค่ะนี่มันเด็กเชียร์น้ำผลไม้นี่นะงั้นฉันขอน้ำเลือดได้ไหมจ๊ะเจ๊จ๋าอึ๊บจุงน้ำเลือดไม่มีนะคะคุณยุงขอแนะนำให้ไปร้านตรงข้ามค่ะโถน่าจะได้จริงๆเลยเอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแก้วแก้วแก้วมันทำให้เราสะดุดได้จังหวะเราอาจจะเสียมาที่โต๊ะพูลค่ะทุกคนแต่ว่ายังไม่เจอมนุษย์เลยโอ้เชฟบะบะตึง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีแรงร่างกายคล้ายจะเป็นลมเป็นอะไรเลย มาแล้วครับมาแล้วครับค็อกเทลสูตรพิเศษนะครับผมโอ้โหเชฟนี่แบบนูดมากนะคะไม่ใส่เสื้อเลยอะแถมยังใส่โบกระต่ายด้วยนายเซ็กซี่มากนะฉันชอบ แต่ฉันไม่กินนายหรอกฉันไปกินคนนั้นดีกว่าดีกว่าเยอะอุ๊ย ผมบอกคุณแล้วว่าให้เลิกทำบาร์พวกนี้สักทีเนี่ยมันขายไม่ออกเนี่ยฮะคุณขายแต่น้ำป้าเชงแล้วก็น้ำมะกอกมะดันมะดองเนี่ยเอ้ยมันจะขายออกได้ยังไงแต่ว่าฉันตั้งใจทำมาก ทำไมไม่เถียงผมอีกแล้วอ่ะอยากเถียงค่ะแต่ว่าพูดไม่ออกเพราะว่ายุงกัด <laughs> เย้ เรียบร้อยนะคะผ่านมาอีกหนึ่งด่านแล้วโอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบเกมน้องยุงกันนะคะแป้งบอกเลยนะว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยมันทำออกมาฮามากๆเลยนะและถ้าใครนะคะที่มี เกมอะไรแปลกๆแล้วก็ฮาๆแบบนี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์บอกพี่แป้งใต้คอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ1 2 3ฉันรู้สึกฟินมากเลยนะ อุ๊ย โอ้ อะไรกันคะเนี่ย Oh my god Oh my god อู้อยู่ที่นี่นี่มันฟินจริงๆเลยนั่นนี่เย้ อุ้ยมีคนสควอตด้วย เจาะให้หมดเจาะให้หมดกินให้หมดนี่ ฮ่าเคยเห็นหรือเปล่าล่ะ ยุงนรกส่งมาเกิดยูฮูอ้าวตกน้ำตาย ตาเอ ปลาบินใช่ฉันเองเธอไม่ได้เจอกันมาแค่35วินาทีเท่านั้นเอง35วิบ้าอะไรกันเล่า35นาทีแล้วจุ๊บปากด้วยโอ้โห โรแมนติกสุดๆ